สวัสดีครับ พบกับช่องรีวิวกำเมือง By Kalum นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถเหล็กนะครับ โมเดล 1:64 เนาะ ยี่ห้อ Chevy นะครับ โอเคครับ เป็นค่าย Matchbox นะครับ Chevy Camaro นะครับ เป็นตัว Convertible นะครับ เป็นตัวเปิดประทุนได้ครับ ตัวนี้เปิดตัวในปี 2016 นะครับ บอดี้เป็นเหล็กนะครับ สีน้ำเงินเนาะ มีโลโก้เชฟโรเลตนะครับ แต้มไฟหน้าไฟหลังมาให้เรียบร้อยนะครับผม ด้านล่างหรือท้องปื้นนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ล้อเป็นพลาสติกนะครับ ตัวนี้มาในสีน้ำเงิน สีน้ำเงินมุกนะครับ สีสวยนะครับ แล้วก็โลโก้ชัดเจนเนาะ สวยงามครับ พรุ่งนี้จะเป็นรถยี่ห้อหยังค่ายหยัง ขอติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ